สวัสดีครับผมเฉียบเฉียบคานครับพบกันเป็นประจำอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับนะกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆนะครับเมื่อคืนยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับ 2,000 กว่าชีวิต 5 กลุ่มนะครับนะตัว V มาตามนัดแล้วก็ชุดโครงการ 3 ก็รับประทานเต็มกันไปนะครับส่วนตัวที่พลาดไปก็ขออภัยไปด้วยแต่ผลประกอบการภาพรวมเป็นบวกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัว V ชุดโครงการในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่กลุ่มเฉียบได้ครับมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นทุกเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันมีที่ให้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆด้วยนะครับฝากไว้แล้วกันนะครับนะ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางให้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ31นะครับนะกรกฎาคมครับค่ำคืนแห่งฟุตบอลนะครับยูโรปาลีกรอบคัดเลือกต้องมาดูกันว่า7คู่นะครับจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้เหมือนเดิมนะครับเอาละเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดที่2นะครับเราไปดูเกมคู่ใหญ่สุดของค่ำคืนนี้เลยครับชาตาโดเนตตัวแทนจากยูเครนครับวันนี้พวกเขาจะนะครับนะทำการแข่งขันกับทางด้านของเบซิกตัสตัวแทนจากตุรกีเกมคู่นี้ครับคิกออฟเวลาตี 1ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆในส่วนของเกมคู่นี้ครับยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์ว่าจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลนะครับจากลุงเฉียบสำคัญผู้ชนะนะครับต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เฉียบวางไว้ด้วยเพราะฉะนั้นครับคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับนะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับมาร่วมกันนะเอานะครับฝากไว้แล้วกันสำหรับกิจกรรมดีๆทายผลสกอร์นะครับอย่าลืมนะเราไปดูในส่วนของนะครับนะเกมคู่นี้กันดีกว่าครับในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด 3 ครั้งหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จะเจอกันในฟุตบอลอุ่นเครื่องแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยก็เจอกันในเกมแรกครับที่บ้านของเบซิตัสที่ตุรกีเป็นชาตาโดเนตบุกไปชนะมาได้ถึง4-2 เพราะนั้นเนี่ยค่ำคืนนี้ชัตตาได้เปรียบแน่นอนครับแล้วก็ถ้ามองในภาพรวม3เกมหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้ชัตตาโดเนตดูดีกว่าเพราะว่าเขาชนะ2ครั้งแล้วก็เสมอไป1ครั้งโดยที่เบซิกตัสไม่เคยชนะชักตาได้เลยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆแต่เกมนี้ครับชัตตาจะไม่ได้เล่นในบ้านนะครับเนื่องจากว่ายูเครนเนี่ยยังทางด้านของยูฟ่าเนี่ยยังไม่อนุญาตให้ยูเครนนะครับ ทีมจากยูเครนได้เล่นในบ้านนะครับก็เนื่องจากว่าปัญหาหลายๆอย่างที่เรารู้กันนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเกมนี้จะเตะกันที่สนามกลางนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางด้านของชัตตาโดเนตครับพวกเขาชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดคือการเอาชนะเบซิกตัสไป 4-2 นี่แหละครับส่วนด้านของเบซิกตัส5เกมหลังสุดนะครับนะรวมฟุตบอลอุ่นเครื่องเนี่ยพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวครับเสมอ1เกมแล้วก็แพ้ไปถึง3เกมแล้วเป็น3เกมหลังสุดนัดล่าสุดก็เปิดบ้านพ่ายกับชัตตาโดเนตไป 4-2 เพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้นะครับทางด้านของชัตตาโดเนตดูดีกว่าทางด้านของเบซิกตัสค่อนข้างเยอะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นนะครับลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่แล้วที่พวกเขาเจอกันในวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทางด้านของนะครับชัตตาโดเนตเนี่ยน่าจะมาระบบ 4-1-4-1 เหมือนเดิมครับก็นำทัพโดยกองกลางตัวเก่งอย่างโกเมสครับริมเส้น2ข้างที่นัดล่าสุดเจอกับเบซิกตัสเนี่ยก็ทำประตูใส่เบซิกตัสได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเควินและก็ด้านของซานตาน่าครับรวมไปถึงกองกลางอีก1คนทีมชาติยูเครนอย่างซูดาคอฟนะครับน่าจะคอยปั้นเกมให้กับทีมเหมือนเดิมส่วนกองหน้านะครับก็เป็นทางด้านของนะครับนะอีเกโนโดนะครับกองหน้าที่ซัด1ประตูในนัดที่แล้วนะครับฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับรายชื่อตัวเล่นชัตตาโดเนตวันนี้เจ็บเชื่อว่าพวกเขาไม่ประมาทจากแน่นอนน่าจะมากันเต็มหมดนะครับนะอยู่กันครบเหมือนเดิมส่วนด้านของเบซิกตัสลูกทีมของโอเรกุนนาโซชาครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของนะครับกูนอกผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีกองหลังมีเปาลิสต้าครับอดีตเด็กเก่าของอาร์เซนอลและก็บาเลนเซียนะครับตรงกลางครับมีทางด้านของเฟรนเดสนะครับนะแล้วก็คอกกูครับที่เพิ่งย้ายกลับมาจากทางด้านของเบนฟิก้าส่วนนะครับนะริมเส้นสองข้างเป็นราฟาซินวากับทางด้านของนะครับนะมีรอสลาชิซ่านะครับหน้าเป้าเป็นแทมมี่อับราฮัมที่ย้ายมาจากทางด้านของโรม่าเพราะดูจากตรงนี้ครับเบซิกตัสเองตัวผู้เล่นหลักๆก็น่าจะขนมากันครบเช่นเดียวกันเพราะว่าพวกเขาเองนะครับต้องการ2ประตูก่อนเพื่อตีเสมอแต่มันก็เป็นงานที่ยากครับเมื่อต้องเปิดหน้าแรกเข้ากับทางด้านของชัตตาโดเนตซึ่งชัตตาโดเนตเนี่ยเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลเท้าสู่เท้าครับเล่นฟุตบอลตามช่องเพราะนั้นเนี่ยอันตรายมากๆเลยลุงเฉียบจะมองว่าชัตตาโดเนตดูดีกว่าครับเพราะเบซิกตัสต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่ชัตตาโดเนตเพราะนั้นเกมนี้อาจจะได้เห็นเกม counter attack สวยๆของชัตตาโดเนตนะครับลุงเฉียบจะมองว่าพวกเขาดูดีกว่าในค่ำคืนนี้สำหรับชัตตาโดเนตนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ชัตตาโดเนตครับเป็นต่อทางด้านของเบซิกตัสอยู่ที่ปอปาตากลมครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ไปได้อยู่แล้วครับเพราะว่าหน้าเดียวของเบซิกตัสคือการเปิดหน้าเข้าใส่ทางด้านของชัตตาโดเนตตั้งแต่ผู้ตัดสินเริ่มเป่านกหวีดนะครับทำการแข่งขันเพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่า3ประตูน่าจะมีให้เห็นอย่างแน่นอนไปเชียร์กำแพงบนได้ส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้อยู่ไปกับทางด้านของชัตตาโดเนตครับลุงเฉียบยังเชื่อว่าพวกเขาดูดีกว่าครับนะแถมสถิติที่เจอกันมา3ครั้งหลังเนี่ยพวกเขาก็ชนะได้ถึง2เกมแล้วเสมอ1เกมโดยที่เบซิกตัสไม่เคยชนะชักตาได้เลยเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับชักตาโดเนตบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ครับเราไปกันที่สวีเดนครับไปดูเกมระหว่างเจ้าถิ่นครับทางด้านของ BK ฮาเคนวันนี้เขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนทางด้านของอาเดเลตยอดทีมจากเบลเยียมเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนนะครับในส่วนของเฮดเวทครับคู่นี้เจอกันมา1นัดก็คือเกมแรกนั่นเองครับเล่นกันที่เบลเยียมครับบ้านของอาเดเลตก็เป็นทางด้านของเจ้าถิ่นอาเดเลตเปิดบ้านชนะไปได้ 1-0 เพราะนั้นครับค่ำคืนนี้พวกเขาดูได้เปรียบกว่าเจ้าถิ่นอย่างฮักเคนนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดของเจ้าถิ่นครับฮักเคนพวกเขาแพ้2เสมอ2ชนะ1นะครับ2นัดหลังสุดแพ้รวดแล้วก็แพ้กับอเดเลตนะครับนะในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนัดแรกแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านนะครับเล่นในศึกออสเตรเลียนสวีเดนรับการมาเยือนเยอร์กาเดนโดนถลุงไป6-1เพราะนั้นเนี่ยเสียฟอร์มสุดๆเลยสำหรับทางด้านของฮักเคนนะครับส่วนด้านของอเดเลต5เกมหลังนะครับพวกเขาถือว่าฟอร์มดีสุดๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องหรือแม้เกมลีกที่เพิ่งเปิดฤดูกาลเนี่ยพวกเขาก็ถือว่ายังไม่แพ้ใครครับ5นัดหลังเนี่ยชนะ3แล้วก็เสมอ2 3นัดหลังสุดชนะรวดนะครับก็ชนะฮักเคนแล้วก็นัดล่าสุดเล่นทางด้านของนะครับนะเบลเยียมจูบิลลีกหรือว่าเบลเยียมโปรลีกลีกสูงสุดของเบลเยียมเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านไล่ถลุงทางด้านของเวสโลครับไปถึง5-2เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้ทางด้านของอาดาเลตผู้มาเยือนจากเบลเยียมดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับนะลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่แล้วที่เขาเจอกันนะครับทางด้านของเจ้าถิ่น BK ฮาเคนเนี่ยน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 เหมือนเดิมก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางอย่างโฮมครับนะแล้วก็แบ็กอย่างทั้งของลินเบิร์กนะครับรวมไปถึงกองกลางอีกหนึ่งคนอย่างกูตับซันเนี่ยก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนกันนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับฮักเคนฟอร์มไม่ดีถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็จริงนะครับนะ เกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่าพวกเขาเป็นรองอันเดอร์เลตยอดทีมจากเบลเยียมค่อนข้างเยอะนะครับส่วนร่างของอันเดอร์เลตผู้มาเยือนนะครับวันนี้น่าจะมาระบบเดิมนะครับนะ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างเอดิเยียนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างคาน่านะครับนะแล้วก็กองหน้าอย่างทางด้านของคาสเปอร์โดเบิร์กนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองหน้าที่ประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะครับก็เคยเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสกับนิสนะครับนะแล้วก็หลายต่อหลายทีมเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบจะมองว่าอันเดอร์เลตดูเหนือกว่าครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะมาเยือนทางด้านของฮาเคนที่สวีเดนก็ตามลุงเฉียบให้มองไปที่อันเดอร์เลตดีกว่านะครับส่วนในเรื่องแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อันเดอร์เลตครับเป็นต่อบีเคฮาเคนอยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูเกมนี้มีให้เห็นเพราะนั้นลุ้นประตูที่3และ4เพื่อรับประทานเต็มเกมนี้ไปลุ้นกำแพงบนกันได้ส่วนการไปต่อนะครับที่ครึ่งตัวเกมนี้อย่างที่ลุงเฉียบบอกครับลุงเฉียบมั่นใจอันเดอร์เลตมากกว่าเพราะว่าฟอร์มก็ดีกว่านะครับรวมถึงศักยภาพขนาดของทีมก็ใหญ่กว่าทางด้านของฮักเคนด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับอยู่ไปกับทีมเยือนจากเบลเยียมอย่างอันเดอร์เลตบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่โรมาเนียครับไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดที่ 2 ระหว่าง CFR คลูดยอดทีมจากโรมาเนียวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนนะครับลูกาโนทีมดังจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งในส่วนของ head to head คู่นี้จะกันมา1เกมนะครับนั่นก็คือเกมล่าสุดนัดแรกครับเล่นกันที่บ้านของลูกาโนที่สวิตเซอร์แลนด์เป็น CFR คลูดบุกไปเสมอมาได้ 0-0 นะครับก็ถือ head to head ค่อนข้างสูสียังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่น CFR คลูดพวกเขานะครับชนะ2เสมอ2แพ้1นัดล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับนะครับนะทีมในร่วมลีกนะครับในศึกฟุตบอล ซูเปอร์ลีกโรมาเนียนะครับไป 2-0 ก็ถือว่าฟอร์มนะครับยังโอเคนะสำหรับ CFR คลูดส่วนนั้นของลูกาโน่5เกมหลังเนี่ยพวกเขาฟอร์มไม่ดีครับนะแพ้2นะครับแล้วก็เสมอไป3เกมยังไม่ชนะใครนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ทูนนะครับในศึกฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกไป 2-1 ด้วยเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้เจ้าถิ่น CFR คลูดดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่แล้วที่พวกเขาเจอกันนะครับทางด้านของ CFR คลูดนะครับน่าจะมาระบบ 4-3-3 นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างโคโมรากัปตันทีมตัวเก่งรวมไปถึงตรงกลางนะครับอย่างทางของฟิก้าและก็ทางด้านของมูฮานะครับส่วนกองหน้าเนี่ยฝากความหวังนะครับไว้ที่ทางด้านของเอ็นโกโรโลนะครับนะก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวเล่นหลักๆของ CFR คลูดเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าอยู่ครบอยู่แล้วกับเกมในบ้านนะครับที่ถิ่นนะครับในโรมาเนียลุงเฉียบยังมองว่าพวกเขาก็ดูดีเช่นเดียวกันแต่พวกเขาก็ประมาททางด้านของลูกาโน่ไม่ได้นะครับนะส่วนทางด้านของลูกาโน่พวกเขาน่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-1-4-1 นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างด้านของไมค์ครับรวมถึงด้านของนะครับซานโนติตรงกลางนะครับก็มีด้านของนะครับนาเจอร์จี้ครับรวมถึงด้านของดอสซานโตสแล้วก็ยังมีนะครับริมเส้นอย่างทางด้านของสเตเฟนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของนะครับตัวเล่นหลักๆลูกาโน่ก็มาครบเช่นเดียวกันลุงเฉียบมองว่าเกมนี้สนุกแน่นอนสูสีครับนะกินกันค่อนข้างจะยากหน่อยแต่ลุงเฉียบก็เชื่อว่ามีโอกาสที่ทางด้านของลูกาโน่จะบุกไปคว้าชัยเหนือ CFR ครูดได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของ CFR ครูดครับเป็นต่อทางด้านของลูกาโน่อยู่ที่ปปากำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่2-2.5 1.5 กำแพงมงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยใครจะไปดูให้ดีเกมนี้อึดอัดแน่นอนนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์พระรองครับลุงเฉียบมองว่าลูกาโน่ก็มีดีเช่นเดียวกันครับกำลังหาจุดเปลี่ยนอยู่เพราะฉะนั้นครับเกมนี้การบุกไปเยือนเซบาครุสพวกเขาเล่นด้วยความไม่ประมาทอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์ไปที่พระรองครับอยู่ไปกับยอดทีมจากสวิตเซอร์แลนด์อย่างลูกาโน่บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เนเธอร์แลนด์ครับไปดูอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ครับไปดูเกมระหว่างเจ้าถิ่นนะครับ FC อูเทควันนี้เขาจะเปิดบ้านรับมือกาเมียนเชอริฟทีมดังจากมอลโดวาเกมคู่นี้คิกออฟราตี1นะครับในส่วนของ head to head คู่นี้จะมา1เกมครับที่บ้านของเชอริฟครับที่มอลโดวาเป็นร่างของอูเทคบุกไปชนะมาได้ถึง3-1 เพราะนั้นในเรื่องของ head to head ต้องยกให้อูเทคดูดีกว่าแถมเกมนี้ได้เปรียบอยู่แล้วเพราะพวกเขาเนี่ยชนะมาในเกมแรกถึง3ประตูนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นอูเทคครับพวกเขาชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็คือการบุกไปชนะเชอริฟนี่แหละส่วนด้านของเชอริฟเอง5เกมหลังครับพวกเขาแพ้3ชนะ1เสมอ1ถือว่าฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของผู้มาเยือนเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับส่วนเจ้าถิ่นเนี่ยลุงเฉียบมองว่าใช้ได้เลยเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในภาพรวม5เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้ FC อูเทคดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่แล้วที่เขาเจอกันนะครับอูเทคเจ้าถิ่นน่าจะมาในระบบนะครับ 4-4-2 เหมือนเดิมนำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังอย่างด้านของนะครับฟานเดอร์โฮมนะครับนะแล้วก็กองกลางนะครับก็มีทั้งของเจนเซ่นนะครับนะบราเกอร์นะครับแล้วก็กองหน้าก็มีทั้งของนะครับมีนส์นะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงก็ดูจากตรงนี้ครับตัวเล่นหลักๆของด้านอูเทคอยู่ครบนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเชอริฟวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับนำทัพมาโดยกองหลังอย่างด้านของนะครับบัวเก้ตรงกลางก็มีด้านของนะครับอาเดโมนะครับรวมไปถึงกองหน้าก็มีด้านของยาเดนะครับแล้วก็เดียร่าก็ดูจากตรงนี้ครับเชอริฟเองนะครับมาเต็มสูบแน่นอนพร้อมเปิดเกมรุกเข้าใส่อูเทคอยู่แล้วเพราะว่าเขามีคะแนนตามหลังอยู่ถึง2ประตูครับต้องได้2ประตูก่อนเพื่อตีเสมอในการลุ้นเข้ารอบต่อไปเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบมองว่ามันเข้าทางอูเทคครับได้เล่นในบ้านด้วยแล้วแถมสกอร์นำอยู่ด้วยครับแล้วเกมนี้ถ้าเชอริฟบุกมาเปิดหน้าเข้าใส่อูเทครอเล่นแบบรัดกุมแล้วรอสวนกลับนะครับได้จังหวะสวยๆมีโอกาสนะครับกำชัยอีกครั้งหนึ่งได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่าง FC อูเทคจากเนเธอร์แลนด์นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของ FC อูเทคครับเป็นต่อทางด้านของเชอริฟอยู่ที่1-1.5 กำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงมองบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมั่นใจว่าไปได้แน่นอนครับ2ประตูยืนพื้นมีให้เห็นลุ้นประตูที่3และ4เพื่อรับทานเต็มได้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์มองบนที่ 2.5-3 ส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 ครับ1ประตูกับอูเทคลุงเฉียบมองว่ามีแน่ครับนะด้วยศักยภาพขนาดทีมครับรวมถึงการได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนั้นครับเกมนี้ครับอยู่ไปกับเจ้าถิ่น FC อูเทค 1-1.5 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่สกอตแลนด์ครับไปดูเกมระหว่างนะครับนะฮิบเบอร์เนียนครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนยอดทีมจากทางด้านของเดนมาร์กอย่างมิดทิแลนด์เกมคู่นี้คิกออฟราตี 2 ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดที่ 2 เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา1เกมครับที่บ้านของมิดทิแลนด์ที่เดนมาร์กเป็นทางด้านของเจ้าถิ่นมิดทิแลนด์เปิดบ้านเสมอกับฮิบเบอร์เนียนไปได้ 1-1 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของสถิติการเจอกันรวมไปถึงผลรวมนะครับหรือว่าผลสกอร์นะส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับฮิบเบอร์เนียนพวกเขาฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักใน 5 เกมหลังสุด พวกเขานะครับแพ้ 2 เสมอ 2 แล้วก็ชนะ 1 นัดล่าสุดคือการเสมอกับมิดทิแลนด์ครับส่วนมิดทิแลนด์เอง 5 เกมหลังสุดสุดยอดฟอร์มครับพวกเขาชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านไล่เอาชนะทางด้านของชอนไดเจสกีครับไปได้ถึง 6-2 ในศึกฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกานะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดลุงเฉียบจะมองว่ามิดทิแลนด์นะครับดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่เขาเจอกันในวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับทางด้านของฮิบเบอร์เนียนครับนะเจ้าบ้านเนี่ยวันนี้น่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-3-3 นำทัพรวมสามตัวอย่างสมิธนะครับนะกองกลางก็มีด้านของนะครับคาเดนนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างด้านของบอยนะครับนะแล้วก็ด้านของโบวี่นะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริง ก็ดูจากตรงนี้นะครับตัวผู้เล่นหลักๆฮิบเบอร์เนียนน่าจะอยู่ครบครับแต่เกมนี้การเจอกับมิดทิแลนด์ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านนะครับส่วนมิดทิแลนด์ครับนะผู้มาเยือนวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-4-2 เหมือนเดิมครับนำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างลีครับรวมถึงบาร์สนะครับแล้วก็ทางด้านของเอ็มบาบูนะครับตรงกลางมีบาโวครับโซเรนเซนนะครับนะรวมไปถึงกองหน้าอย่างทางด้านของนะครับบูชาแล้วก็ฟาคูลินโยนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบสำหรับมิดทิแลนด์นะครับแล้วก็นัดล่าสุดในบูชาได้พักมาด้วยนะครับนะสำหรับกองหน้าทีมชาติโครแอตนะครับก็ดูจากตรงนี้ครับรายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบมองว่ามิดทิแลนด์ก็ยกพลมาเต็มเช่นเดียวกันหวังจะเอาชนะฮิเบอร์เนียนแล้วก็ผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้มิดทิแลนด์เป็นต่อฮิเบอร์เนียนอยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่าไปถึงแน่นอน 3 ประตูน่าจะมีให้เห็นนะครับเพราะนั้นเกมนี้ไปลุ้นกำแพงบนได้ส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวเกมนี้ลุงเฉียบยังมั่นใจมิดทิแลนด์มากกว่าครับ5นัดหลังพวกเขาไม่แพ้ใครแล้วชนะไปถึง 3 เกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านไล่ถล่มชอนดาเจสกีไปถึง6-2 เพราะนั้นพวกเขาอยู่ในช่วงที่มั่นใจแตกต่างจากเจ้าบ้านอย่างฮิเบอร์เนียนที่ 5 นัดหลังเนี่ยชนะยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับมิดทิแลนด์ผู้มาเยือนจากทางด้านของเดนมาร์กบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบคัดเลือกนัดที่ 2 ไปกันที่โปรตุเกสครับไปดูยอดทีมจากโปรตุเกสอย่างบาก้าวันนี้เขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยนเลสกิโซเฟียครับยอดทีมจากแบงกอเรียเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2นะครับในส่วนของนะครับ head to head นัดแรกเนี่ยพวกเขาเจอกันนะครับนะก็เป็นทางด้านของเลสกี้โซเฟียเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของบาก้าไป 0-0 เพราะฉะนั้นครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดบาก้าเจ้าถิ่นครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 ถือว่าฟอร์มดีมาก ส่วนทางด้านของนะครับเลสกี้โซเฟีย 5 เกมหลังก็ยังไม่แพ้ใครครับชนะ 2 เสมอ 3 เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดดูดีด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับวันนี้เจ้าถิ่นบราก้าน่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 นำทัพโดยกองหลังอย่างคาวาโยครับรวมถึงโอลิเวล่าตรงกลางนะครับก็มีโดเกเลสนะครับรวมไปถึงกองกลางประสบการณ์สูงทีมชาติโปรตุเกสอย่างเจามูตินโญ่ด้วยนะครับแล้วกองหน้าวันนี้ครับฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของริคาโดโฮต้าครับนะก็เป็นอีกหนึ่งนะครับกำลังสำคัญของทางด้านบราก้าอยู่แล้วสำหรับริคาโดโฮต้าแล้วก็จะมีกองหน้าอย่างนาวาโรด้วยนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆเจ้าถิ่นวันนี้อยู่ครบครับแล้วที่สำคัญสนามของบาก้าเนี่ยสวยมากอัศจรรย์3ฝั่งอีก1ฝั่งเป็นภูเขานะครับถ้าใครเคยดูถ่ายทอดสดลุงเฉียบชอบบรรยากาศมากนะสำหรับบาก้าวันนี้เล่นในถิ่นลุงเฉียบเชื่อว่าเต็มที่แน่นอนครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างเลสกี้โซเฟียครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างดิมิตอฟนะครับตรงกลางก็มีทางด้านของลิโดนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างทางด้านของนะครับซันกาเรียนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงก็ดูจากตรงนี้ครับนะยอดทีมจากบัลแกเรียเนี่ยการบุกมาเยือนบราก้าไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วครับแล้วเกมนี้บราก้าได้เล่นในถิ่นด้วยประกอบกับฟอร์มการเล่นที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นลุงเฉียบจะมองว่าบราก้ายอดทีมจากโปรตุเกสดูเหนือกว่าเรดกี้โซเฟียนะครับจากบัลแกเรียค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บราก้าครับเป็นต่อเลสกี้โซเฟียอยู่ที่ 1.5-2 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับถึงแม้ว่านัดแรกจะเสมอกันมา 0-0 ก็จริงแต่เกมนี้ครับกลับมาเล่นในบ้านของบาก้าลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ครับบาก้าเปิดหน้าแรกเข้าใส่ด้านของเลสกี้โซเฟียอย่างแน่นอนเพราะนั้นไปเชียร์กำแพงมองบนได้ครับส่วนการไปต่อที่ 1.5-2 1 ประตูสำหรับบาก้ามีแน่ให้ลุ้นประตูที่ 2สำหรับพวกเขานะครับเพราะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับยอดทีมจากโปรตุเกสนะครับสปอร์ติ้งบาก้า 1.5-2 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเรายังอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดที่2นะครับเราไปดูเกมระหว่างนะครับลิเกียวอร์ซอยอดทีมจากโปแลนด์วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับยานของบานิกออตราวานะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตี2ในส่วนของ head to head นะครับคู่นี้เจอกันมา1เกมก็คือเกมแรกนั่นแหละครับนะก็เป็นทางด้านของบานิกเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับลิเกียวอร์ซอไป 2-2 เพราะฉะนั้นครับ head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดลิเกียวอร์ซอเจ้าถิ่นครับฟอร์มดีสุดๆนะครับนะพวกเขาชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเล่นในศึกฟุตบอลโปแลนด์นะครับลีกสูงสุดเนี่ยพวกเขาก็เปิดบุกไปชนะคู่แข่งได้ถึง 2-0 ส่วนด้านของบานิกครับ5เกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะ2แพ้2เสมอ1 3นัดหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวม5เกมหลังสุดต้องยกให้ยอดทีมจากโปแลนด์ครับอย่างลิเกียวอร์ซอเจ้าถิ่นเนี่ยดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่แล้วที่พวกเขาเจอกันนะครับเจ้าถิ่นลิเกียวอร์ซอน่าจะมาระบบนะครับ 4-3-3 นำทัพมาโดยนะครับนะตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นนะครับกองหน้าอย่างนั้นของนะครับนะซากุรินนะครับรวมไปถึงด้านของบุริชิตะนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ตัวเล่นหลักๆลิเกียวอซออยู่ครบแน่นอนครับสำหรับการเป็นเจ้าถิ่นรับมือผู้เยือนอย่างบรานิกนะครับส่วนด้านของบรานิกเองวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 3-4-2-1 ก็นำทัพโดยนะครับนะกองกลางนะครับอย่างลิโก้นะครับรวมถึงด้านของโฮเซ่นะครับแล้วก็ยังมีกองหน้านะครับอย่างด้านของเปคอฟนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงก็ดูจากตรงนี้นะครับนะรายชื่อตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบมองว่าทางด้านของลิเกียดูดีกว่าครับแล้วก็เกมนี้ได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลประกอบกับฟอร์มการเล่น5เกมหลังพวกเขาชนะถึง4แล้วก็เสมอ1โดยที่ยังไม่แพ้ใครเพราะนั้นพวกเขาอยู่ในช่วงที่มั่นใจเกมนี้ไปเชียร์ลิเกียวอร์ซอเจ้าถิ่นดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของแคปเกมนี้เปิดมาให้ลิเกียวอซอครับเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างบานิกออตตาวาอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับ3ประตูมีแน่ๆครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ 2.5 ไปเชียร์กำแพงบนได้เลยครับส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 เกมนี้ไปอยู่กับลิเกียวอซอครับลุงเฉียบมั่นใจพวกเขามากกว่าครับความมั่นใจอยู่ที่พวกเขาได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลประกอบกับฟอร์มที่ดีมากๆใน5นัดหลังเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับลิเกียวอซอยอดทีมจากโปแลนด์บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์แล้วก็แนวทางฟุตบอลนะครับทั้ง7คู่ในค่ำคืนวันพฤหัสที่31กรกฎาคมนะครับค่ำคืนส่งท้ายเดือนกรกฎาคมคู่แรกครับไปเชียร์ชักตาโดเนตครับ2อันเดอร์เลต3ลูกาโน่4อูเทค5มิทิแลนด์6นะครับบราก้าแล้วก็7อยู่ไปกับลิเกียวอซอนะครับแล้วนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่นะครับสำหรับ3ตัวติดดาวที่เฉียบชอบมากๆในค่ำคืนนี้ครับก็ประกอบไปด้วยอันเดอร์เลตนะครับน้ำมิทิแลนด์แล้วก็ลิเกียวอซอนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบบังไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันนะครับหรือแม้กระทั่งเอาไว้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆเอาไว้รับกิจกรรมดีๆเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ไม่ได้เสียอะไรครับมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนด้วยถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนฝากไว้นะครับ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ด้านล่างก็ได้นะครับแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับแล้วก็ใครนะครับอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ